สวัสดีครับ พ้อกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาครับ ในการฝึกลายภูไท คลิปนี้เป็นคลิปที่แปดครับ ครับ เคงสายเลยครับ มีลามีเราขวดหนึ่ง ครับ ผมขอ ทวน คลิปที่หนึ่งหอดคลิปที่เจ็ดก่อนนะครับ ครับฮอนนี้ครับ ต่อไปคลิปที่แปดครับ <coughs> ก็เริ่มจากตรงนี้แล้วครับ ครับ ผมขอ ทวนคลิปที่เจ็ด ก่อนนะครับ ครับ นี่คลิปที่เจ็ดนะครับเนาะ มาที่นี่คลิปที่แปดครับ ตัวนี้ครับ เริ่มจากมี่นี่แหละครับ ผมจะเล่นไปก่อนนะครับ เล มี มีซอนเล มีซอนเล มันสิเน้นเน้นสายสองนะครับ ครับ มีซอนเลมีกับใส่ตัวเก้านี่แหละครับมีสายสอง ครับเอาไหมครับเริ่มนะครับ มีซอนเล มีซอนเล มีซอนเลมีเล มีซอนเล มี เล เบิ่งคักๆครับเบิ่งใกล้ๆครับ มี ขามาพี่ครับมาเส้นบานนี้เป็นเส้นหนึ่งครับซ่อนนี่ครับ มากลับมาเส้นที่สองคือเก่ากลับมาเล่ครับอันนี้อันนี้อันนี้มีตัวนี้เล่ นี่เลมีเลนี่ครับเป็น คลิปที่แปดเริ่มครับ มีซอนเลมีเล มีซอนเลมีเลมีซอนเลมีเล ครับ ไหมครับ ต่อไป ประโยคต่อไป นั่นมันคุ้นหูครับเพียงแต่ว่าเฮาคือเอามาเล่นข้างเทิงครับเอาไหมครับ นี่ตัวนี้ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วเอาไหม มีซอนเลมีเล มีซอนเลมีเล โดลา ซอนลา ตัวนี้กับลาครับ สายสองเป่ากับลาครับครับมันเป็นมังหันเป็น ลาซอนลาลาซอนลา โดลาซอนลา มันจะเป็น นั่น ครับ เอาไหมครับ มีซอนเล มีเล มีซอนเลมีซอนเลมีเล มีซอนเลมีเล แยกฝึกนะครับมีซอนเลมีเล ประโยคต่อไปครับ น่า คันคัน มีซอนเลมีเลโดลาซอนลาแสดงว่าอวยแล้วนี่ครับนี่สิลงแล้ววันเถาะ เอาไหมครับ มี ซอนเลมีเล โด ลาซอนลา มีซอนเล มีเล โดลาซอนลา ให้คิดซะว่า เฮาไล่นิ้ว ออกกำลังกายนิ้วครับเปลี่ยนหม่องออกกำลังกายนิ้ว ครับ เป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับ อาจสิจำยากจักหน่อยใหม่ๆต่อไป นิ้วเข้าสิพาไปเองครับเพราะว่าสำเนียงเพลงมันสิคอยเข้ามาเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับ ครับเอาอีกครับ มีซอนเลมีเล ครับประโยคแรกเนาะครับมีซอนเลมีเล อีกสามตัวครับโด ลาซอนลา โดลาซอนลา ประโยคแรกมีซอนเลมีเล ประโยคที่สอง เอามาต่อกันมันสิเป็น แน่ มันก็มาหมองนี้แหละครับ ป้อมไปไกลซื้อๆ <laughs> ใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้วอดเอาเอาเอาไหม มีซอนเลมีเล เอาหาเทือครับตัวนี้เอามีซอนเลโดเล พอไปเฮ้ยมันเกินซ้ำบ่ เอาแถมอีกอันหนึ่งครับ ครับมีซอนเลมีเลเอาต่อไปอีกอีกสามตัวโอ้ยสี่ตัวครับ โด ลาตัวนี้ครับ โด ลาซอน ลา ขันดีดเร็วขันเฮาสมมติว่าเฮาเฮาคล่องแล้วเนาะครับนี่เอาตอนแรกมีซอนเลมีเลโดลาซอนลาบาดมันเร็วๆต่อไปในอนาคตเฮาเฮ็ดได้เร็วๆมันสิเป็นจังซี่ ครับ ครับใหม่ๆมันก็อาจสิฝืนเล็กน้อยเนาะครับเนาะ เอาเอาไหมครับ คลิปที่แปดครับ เฮาบ่กลับมานี่เดี๋ยวครับเอาล่าตัวนี้ซะครับ ครับ ดีดลงอย่างเดียวสักก่อนครับ ครับ เอาบาดที่นี่ ผมสิเอา มาจาก ตัวที่หาคลิปที่หามาเนาะครับเนาะ ครับ เอาอีกเทียนึงครับ คลิปที่แปดครับ ครับ ผมทวนคลิปที่แปดอีกเทื่อนึงครับ มีซอนเลมีเลโดลาซอนลามีซอนเลมีเล ให้แยกฝึกจังสี่นะครับมีซอนเลมีเล โดลาซอนลา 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 เอาไหมครับ มีซอนเลมีเล มีซอนเลมีเล ครับ เอาอีกแค่นึงครับมีซอนเลมีเลโดลาซอนลา ครับ พ้อกันอีกคลิปหนึ่งคลิปสุดท้ายครับต่อไปอดเอาครับโชคดีครับฝึกครับแยกฝึก